สวัสดีค่ะ กลับมากับการ reaction งานแข่งขันทักษะอปทครั้งที่ สิบสี่ ค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เรามา reaction โรงเรียนเทศบาลสี่เพาะชำค่ะ กับบทเพลงเสน่ห์สนิท เออ มา มารับชมไปพร้อมกัน เออ เปิดมาก็เร่าร้อนเลย เลิศอ่ะ มันดู glam แดนดีอ่ะ จริตจะกั้นและแดนเลิศอ่ะ เปิดตัวเลิศอยู่นะ
เสน่ห์ล้น ต้องหลงเลย เปล่งประกาย
ขอเสียง เอฟ ซี เทศบาลสี่เพาะชำได้ไหมคะทุกคนค่ะ
เพียงสบตา ยามฤดี ที่แสงสี สาดมา
มีนักร้องสวยนะเนี่ย
จะมีใคร ไหน
น้องอุ้มได้คายตะขาบมาแล้วค่ะนักร้อง
มีเพล ง ก็ลองเข้ามา ชมสักท
เอี อ ลองเข้ามาชมสักที ต้องขออภัยกับดวงตาอันสดสวยของดิฉันด้วยนะทุกคนค่ะ อุ้ยเลิศอ่ะ นักร้องจริตก็เลิศ ซาวดนตรีดีอ่ะ
ฉันมองแค่เขานั้นมีเสน่
เออ
ห์ ฉันมองความเก๋เขาเพียงหน้าพิน ไม่เคยคิดไป นอกใจเธอสักนิด
แดนดีอ่ะ
ไม่เคยคิด
นักร้องก็ดี
สนิทเขา เลยสักคน
แล้วเพลงนี้ร้องยากด้วยนะ
ขอเธออย่าห่วงฉันจนปั่นป่วน ขอเธออย่าหึงจนสิ้นเหตุผล
เสียงเพราะจังเลย
ดวง
นักร้องชื่ออะไรคะทุกคนค่ะ น้องเขาชื่ออะไรอ่ะ
ก็มีเธอเพียงคน สนิทล้นเสน่ห์ไหนได้เพียงคิด เสน่ห์ลอยร้อยล้านคนลี
เลิศ
เสน่ห์หรือ
ยิ่งร้องยิ่งสวยหน้าตาสวยอยู่แล้วแล้วยิ่งร้องยิ่งสวย แล้วเหมือนเพลงนี้มันเข้ากับน้องมาก
ชีวิต เสน่ห์พิษสนิทแล้วเอาข้างใน ฉันเองสุดรักเธอ สนิท
เออสายตาเลิศ
ไม่เคยจะคิดปันใจให้ใคร เธอ
แดนเซอร์ไม่มีจะอะไรจะติเลย
อย่ามีความห่วงใย
ไม่มีอะไรจะพูดเลย เขาทำหน้าที่ของเขาลด
ไหน
แดนเซอร์
ก็ไม่พ้นจากคน
นี่นะ นี่แน่ตัวแม่ตัวมัมลงจาก stage แล้ว เออ เฮ้ยเลิศเต้นด้วยอะแก ฉ่ำจังเลยเพราะฉ่ำ เอาสิ ฉันไม่ได้มาร้องอย่างเดียว นี่นะคะยี่ห้อเทศบาลสี่เพาะชำค่ะ นักร้องต้องเต้นนะคะ ต้องมีส่วนร่วมในโชว์ เลิศจังเลยอะชอบทีมนี้อะชอบแดนเซอร์ทีมนี้ ปึ้ง นี่แน่ เลิศ เออ ซาวดี ส่งให้แดนเซอร์เต้นฉ่ำเลย ตั้งแต่เริ่มเพลงมานี่ยังได้หยุดเลยแดน นี่แน่ ท่า signature ของเทศบาลสี่เพาะชำค่ะกระโปรงใหญ่ๆแล้วก็กระพือ นี่แน่ น้องอุ้มได้ขายตะขาบไว้ให้น้องเขาแล้ว
เสน่ห์ลอยร้อยล้านคนลือ เสน่ห์หรือ เนื้อคนสนิท
มันฉ่ำเนาะ
เธอ เป็นคู่ชีวิต
เราชอบความมั่นใจของนักร้องมาก
พิษสนิทเคล้าเอาข้างใน ฉันเองสุดรักเธอแนบสนิท ไม่เคยจะคิดปันใจให้ใคร
แดนก็ฉ่ำทั้งแดนชายแดนหญิง
อย่ามีความห่วงใย จะไปไหน ก็ไม่พ้น จากคนเดิม
สวยงาม
เมื่อการแสดงจบลงนักแสดงก็เป็นคนธรรมดามีคนรักมีบทบาทมีศักดิ์ศรี
เลิศอ่ะ
หน้าม่านคือหน้าที่หลังม่านคือชีวิตจริงเพราะเรามอบความสุขให้กับทุกท่าน
โอ้ยท่อนนี้เลิศ
หวังว่าทุกท่านจะได้รับความสุขจากเราและพบกันใหม่กับทีม
นี่แหละ professional มันดูไฮมันดูกลัมมากเลยโชว์นี้สำหรับโรงเรียนเทศบาลสี่เพาะชำค่ะทุกคนค่ะสนิทสนิท ดีอ่ะ เฮ้ยจริตอ่ะ